สวัสดีตอนใกล้ๆเที่ยงอีกครั้งครับ ออกมาหาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมครับ มาแวะดูรังที่เจอไว้ครับ มาดูว่าจะใส่น้ำหวานอีกหรือเปล่า ที่ผมเจอไว้พุ่มไม้ข้างทางตอนนั้นนะครับ ที่ผมไม่ได้เอาไป ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้อาจจะจำได้ครับ ที่ผมปล่อยไว้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำหวานกันครับ ที่อยู่อยู่ในเนี้ยครับ ว่าน้ำหวานจะเติมเต็มหรือเปล่าครับ สักครู่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ จุดครบเรียบร้อยแล้วครับ ลมก็จะแรงๆสักหน่อยครับ เดี๋ยวเป่าควันใส่กันเลยครับ เนี่ยครับ ต้องเก็บเอากิ่งไม้ออกครับ กิ่งไม้เยอะ เอาหนีบเสื้อตัวเองซะแล้วครับ อยู่ในนี้แหละครับ สักครู่ครับ เนี่ยครับ นี่เลยครับ อยู่ในนี้เลยครับ เป่าควันใส่ครับ โอ้ น้ำหวานพอใช้ได้เลยนะครับ เจิมน้ำหวานอีกครับ นี่ครับท่านใดถ้าไปตีมิ้มแล้วมิ้มไม่มีน้ำหวานเนี่ยให้ปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งครับ สักสิบวันขึ้นไปครับ แล้วค่อยมาดูใหม่ครับ แล้วจะมีครับ น้ำหวานจะเต็มเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าจะดุซะด้วย เนี่ยครับ ต้องเป่าควันใส่เป็นระยะระยะครับ ดุครับ เนี่ยต่อยแล้วครับ อืม ควันน้อยมากก็ไม่ดีนะครับ มันต่อยครับ สักครู่ครับ นี่ ต่อยเอาเรื่องอยู่เลยครับ โอ้ ควันเข้าตา <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ น้ำหวานครับ เจิมเต็มที่เลยครับ ตอนที่ผมตีตอนนั้นครับ ที่ผมปล่อยไว้ครับ แถวๆนี้ไม่มีเลยครับ เป็นรูหมด ไม่ได้หยอดน้ำหวานใส่เหมือนครั้งนี้ครับ ครั้งนี้ โอ้โห หยอดเต็มเลยครับ เอาไปครับ ไม่ต้องตัดครับ ดึงออกมาเลยครับ เพราะว่าผมตัดไว้แล้วครับ นี่ครับ เนี่ยครับ หลังสวยๆเลยครับ แม่ น้ำหวานนี่โห สุดยอดเลยครับ ท่านใดที่เจอแล้วไม่มีน้ำหวานนี่ก็ ปล่อยไว้สักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำหวานเต็มอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวครับ เติมแน่นอนครับ ช่วงที่ท่านไปเจอแล้วไม่มีน้ำหวานนี่อาจจะ อาจจะแห้งแล้งไม่มีเกสรไม่มีดอกไม้อะไรอย่างงี้ครับ น้ำหวานเลยก็ไม่ไม่ค่อยจะมีครับ เขย่าเขย่าเลยครับ เนี่ยครับเขย่าแล้วต่อยให้ลืมเลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ต้องย้ายที่หนีมาครับ ดุเอาเรื่องเหมือนกันครับ เนี่ยครับ น้ำหวานสวยๆเลยนะครับ อย่างงามครับก้อนน้ำหวาน ปรับเขย่าออกให้หมด เนี่ยครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ที่พรานทูน เบอร์โทรเดี๋ยวจะให้ไว้ใต้คลิปครับ ติดต่อสอบถามพรานทูนมาได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาดูที่อื่นกันต่อครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ไปครับ